สวัสดีครับผมชัยนะครับ ผมก็จะมาหมักอาหารให้เจ้าหมูนะครับ โดยผมก็จะเอาต้นกล้วยนะครับ มาสับนะครับ ให้ละเอียดนะครับ สับอย่างนี้เลยนะครับ ใช้เครื่องสับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะละเอียดพอสมควรนะครับ นี่เลย หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาต้นกล้วยที่เราสับแล้วนะครับ เทหมักใส่ถังนะครับ แล้วก็จะพอเราเอากล้วยใส่นะครับ แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันนะครับ แล้วก็โรยน้ำตาลทรายนะครับ จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ โรยให้ทั่วนะครับ โรยให้ทั่วเลย หลังจากนั้นก็เทอีกถังนะครับ หนึ่งถังต่อการโรยน้ำตาลนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะทำอย่างนี้ทุกๆชั้นนะครับ จนกว่าจะเต็มถัง ก็โรยน้ำตาลไปนะครับ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เกลี่ยให้เท่ากัน แล้วก็โรยน้ำตาลนะครับ ทำอย่างนี้เรื่อยๆ ก็เต็มถังนะครับ ก็โรยปะหน้า แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ